ศาสตร์นะครับแล้วก็หลักสถิติที่สามารถทำการพิสูจน์ได้เรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าเราศึกษาให้ดีเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเกิดปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลสองครั้งวิธีการแก้นะครับก็คือแก้ไขปัญหาด้วยการจัดระเบียบพื้นที่ราบสูงเพื่อไม่ให้ โคลนถล่มลงมาในพื้นราบ นะครับและที่สำคัญขุดลอกห้วยหนองคลองบึงน้ำแม่แม่น้ำท่อระบายน้ำขุดเตรียมพร้อม ปัญหาน้ำท่วมจากหนักจึงกลายเป็นเบา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมมาอยู่นอกสถานที่ก็คงจะมีประเด็น อะไรที่น่าสนใจฮะโดยเฉพาะสงครามที่กำลังเกิดขึ้น และภัยธรรมชาติรวมทั้งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่อุ๊งอิ๊งก็ปล่อยโป๊ะมาหลายรอบเลยทีเดียว เอเชียถูกปล่อยให้เกิดความหวาดระแวงนะครับสงสัยว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกากังวล หวาดกลัวอะไรหรือไม่นะครับจึงหั่นอัตราลงอัตราดอกเบี้ยลงมาอย่างแรง สื่อมวลชนนะครับตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าการที่คณะกรรมการกำหนดนโยบายธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดประกาศวันที่สิบแปดกันยายนจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาทีเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงกว่าที่คาดหมายกันไว้โดยทั่ว นะครับกลายเป็นจุดประกายให้เกิด การกะเกงการคาดเดาว่าเฟดรู้อะไร ไม่ค่อยน่าพิรมเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาทว่ายังไม่ได้พูด ออกมาอย่างชัดเจน นะครับในขณะที่ชาวมาเลเซียก็ปรากฏว่ายุบอยคอต โรงเรียนท้องถิ่นนะครับหันมาเที่ยวในประเทศไทยแทน ชายชาวมาเลเซียรายหนึ่งระบายความผิดหวังที่มีต่อข้อกำหนดต่างๆของโรงแรมท้องถิ่นนะครับส่งเสียงเรียกร้องนะครับให้กระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรมของมาเลเซียเข้ามาจัดการคลี่คลายกำหนดเวลาการเช็คอินและเช็คเอาท์ตามอำเภอใจ ที่เขามองว่าเอาเปรียบผู้บริโภคจนเกินไป ความคิดเห็นที่ได้เสียงสนับสนุนจากคนอื่นๆ อย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์ และบางส่วนถึงขั้นยุให้คนอื่นหันไปเที่ยวประเทศไทย แทน นะครับในขณะที่ลุ้นกันวันต่อวันฮะ โพล ของ New York Times ก็ชี้ทรัมป์มีคะแนนนำแฮร์ริสนะครับในสามรัฐสมรภูมิสำคัญ ผลสำรวจความเห็นล่าสุดฮะของโพล New York Times นะครับพบว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับมีคะแนนนิยมนะฮะพุ่งสูงขึ้นแซงหน้ากัมลาแฮร์ริส นะครับ ของพรรคเดโมแครตในสามสมรภูมิได้แก่อาริโซนานอร์ทแคโรไลนาและก็ทางฝั่งจอร์เจียผลการสำรวจยังพบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสามรัฐต่างกังวลเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจ สิทธิการทำแท้งปัญหาผู้อพยพนะครับรวมถึงทิศทางของสหรัฐอเมริกาในภาพรวมปรากฏ ว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มีมุมมองเชิงลบต่อผู้สมัครทั้งสองคนโดยร้อยละห้าสิบ รู้สึกไม่ค่อยพอใจหรือไม่พอใจอย่างยิ่งต่อทรัมป์ในขณะที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเช่นนั้นกับแฮร์ริสนะครับในขณะที่ ต้องมีการวัดใจกันเลยทีเดียวฮะรัสเซียก็มีการประกาศ จะยังไม่ทดสอบนิวเคลียร์ หากสหรัฐอเมริกามีการงดเว้นเช่นกัน เจ้าที่ฝ่ายการควบคุมอาวุธของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียระบุว่ามอสโกจะยังไม่ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ ตราบใดที่สหรัฐอเมริกาก็งดเว้นเช่นกันซึ่งถือว่าเป็นการชี้แจงจุดยืนหลังมีการกระแสกังวลว่าทำเนียบเครมลินอาจจะกลับมาทดสอบ อาวุธนิวเคลียร์ อีกครั้งนะครับออกอาการน้อยใจนะทรัมป์ก็เผยเซเลนสกี้ นะครับหวังให้เดโมแครตชนะเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับผู้ชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาพรรครีพับลิกันนะครับระบุว่า ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนคาดหวังอยู่ในลึกๆให้กัมลาแฮร์ริสและพรรคเดโมแครตเป็นผู้ชนะการเลือกตั้ง ถ้อยแถลงของทรัมป์ฟังดูขัดแย้งกับคำพูดของพันธมิตรบางคนที่อ้างว่ายูเครนอยากเห็นทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐอเมริกามากกว่า เนื่องจากทรัมป์เป็นคนเดียวที่มีอำนาจต่อรองกับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซีย เพื่อยุติสงครามได้ในขณะที่สิงคโปร์ก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากฮะ อดีตรัฐมนตรีคมนาคมกล่าวรับสารภาพนะครับว่าติดสินบน อิสอิสวารันนะครับอดีตรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคมของสิงคโปร์ยอมรับสารภาพผิดข้อหารับของกำนัลระหว่างดำรงตำแหน่งกลายเป็นคดีใหญ่ที่รับความสนใจอย่างมากในสิงคโปร์ ซึ่งไม่มีคดีทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าที่เกิดขึ้นบ่อยนัก นะครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่จ่ายเงินเดือนให้กับข้าราชการและนักการเมืองสูงมาก และขึ้นชื่อว่ามีองค์กรที่สุจริตโปร่งใส อิสวาลันดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันหก ถือเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ตกเป็นจำเลย นะครับซึ่งเขาถูกพิพากษาคดีฐานรับสินบน หลายแสนดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจากอองเบงเซงนะครับนักธุรกิจชาว มาเลเซียนะครับเป็นนักธุรกิจชาวอสังหาริมทรัพย์เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจอองซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ตำรวจลับของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับเพิ่งตื่นสั่งเพิ่มความปลอดภัยทรัมป์นะครับหลังเกือบโดนลอบสังหารรอบที่สองนะครับมือปืนเขียนจดหมายประกาศเจตนารมณ์ หาคนสานต่อ ก่อนซุ่มยิงที่สนามกอล์ฟ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าไรอันเรานะครับวัยห้าสิบแปดปี พยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสนามกอล์ฟในรัฐฟลอริดาเมื่อ สิบห้า กันยายนเคยเขียนหนังสือหรือเขียนจดหมายไว้ล่วงหน้า ประกาศความตั้งใจ การลอบสังหารย้อน ไปไว้ที่ตู้จดหมายชาวบ้าน เก็บกระดาษระบุสถานที่และวันที่ทรัมป์ปรากฏตัวไว้ใน รถนะครับศาลสหรัฐอเมริกาสั่งให้ผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำต่อไปป้องกันการหลบหนีและเสี่ยงต่อความปลอดภัยของสาธารณะขณะที่ตำรวจ รัฐ ในขณะที่สำนักงานตำรวจรัฐสหรัฐประกาศมาตรการรักษาความปลอดภัยทรัมป์ขึ้นมา ในขณะที่ พวกเทคโนโลยีของจีนก็ปรากฏว่ากำลังกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง โพนีมานะครับอภิมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง เทนเซ็นกิจการยักษ์ใหญ่ด้านอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีของจีนเอาตัวรอดมาได้ในช่วงที่ปักกิ่ง รำ ในช่วงที่ปักกิ่งกำราบวงการเทคโนโลยีอย่างเข้มงวดตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาและจนถึงเวลานี้ก็ก้าวขึ้นเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด ในแดนบังกรอีกคำรบหนึ่ง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่อง เหตุการณ์ฮะหมู่เกาะอิซุนของญี่ปุ่นฮะเกิดสึนามิขนาดเล็กแล้วก็แผ่นดินไหว ห้าจุดเก้า เมกะจูด นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของเปิดขุมกำลังของฮิชบอลเลาะห์ นะครับเทียบกับอิสราเอลใครเหนือกว่าในการสู้รบครั้งล่าสุดนะครับสื่อมีการวิเคราะห์แบบนั้น นะครับ ในขณะที่เหตุการณ์ตะลึงหิมะก็ปรากฏว่าถล่มในแอฟริกาใต้แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลก หิมะ โถม สูงขึ้น หิมะทับถมนะฮะสูงต้องปิดถนนรถติดดาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเกิดพายุหิมะ พัดถล่มนานกว่า สิบ ชั่วโมงในหลายพื้นที่ทั่วแอฟริกาใต้แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนประชาชนได้รับผลกระทบจาก หิมะถล่มสูงบนถนนนะครับรถติดค้างหลายร้อยคันเป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็ปรากฏว่าคะแนนนิยม นะครับของทรัมป์ จากโพลที่สำรวจแตกต่างกัน นะครับก็ปรากฏว่ารอบนี้ทรัมป์มีคะแนนนิยม พุ่งสูงขึ้นในสามรัฐก่อนหน้านั้น นะครับก็มีความเชื่อว่ากัมลาแฮร์ริสมีคะแนนนิยมมากขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจและนำมาเป็นประเด็นถกเถียงกัน นะครับเพราะทรัมป์ก็มองว่าการที่ ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนนะครับต้องการให้กัมลาแฮร์ริสเป็นประธานาธิบดีมากกว่าฮะเพราะเชื่อว่าเขาจะได้รับการสนับสนุนแต่สื่อก็ไม่เชื่อนะครับเพราะ ยูเครนนั้นต้องการที่จะให้ทรัมป์มาทำการสงบศึกเพราะว่าสนิทสนมกับวลาดาเมียร์ปูตินฮะ แตกต่างจากฝั่งของกัมลาแฮร์ริสที่เป็นคู่ขัดแย้งอย่างชัดเจน แปลกฮะที่เกิดขึ้น นะในแอฟริกา ซึ่งเป็นแอฟริกาใต้เนี่ยปรากฏว่าเกิดพายุถล่มนานสิบชั่วโมง ซึ่งก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฮะเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม กันยายนสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของทางแอฟริการายงานว่าเกิดพายุอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพัดถล่มหลายพื้นที่เป็นเวลากว่าสิบชั่วโมงซึ่งเป็นปรากฏการณ์สภาวะอากาศที่ ผิดปกตินะครับสร้างความประหลาดใจให้ทุกฝ่าย ทำให้ทางคมนาคมตลอดทางโครงสร้างพื้นฐานและชีวิตประชาประจำวันของประชาชนนั้นก็มีผลกระทบ สื่อท้องถิ่นนะครับของทางแอฟริกาใต้นะครับรายงานว่าพายุหิมะไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น พัดในหลายพื้นที่ของ แอฟริกาใต้นะครับตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงเมืองควาซูรู นาตานทำให้ประชาชนติดอยู่ในถนน สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีอาหารและน้ำเพราะไม่มีใครเตรียมพร้อมว่าจะเกิดหิมะตกหนักแบบนี้นอกจากมีกระแส ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ว่าจากปรากฏการณ์ นะฮะที่แปลกๆก็เรียกว่าซุปเปอร์มูนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นทั้งในสหรัฐอเมริกา ในลาวในจีนในเวียดนามในไทย รวมทั้งในอินโดนีเซีย นะครับขยายวงกว้างเกิดสึนามิขนาดเล็กในญี่ปุ่น ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าสาเหตุหลักๆก็เกิดจาก การเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซุปเปอร์มูนปกติเนี่ยพระจันทร์เข้ามาใกล้โลกหรือว่าวงโลกไป เคลื่อนตัวรอบดวงจันทร์จะเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงแต่รอบนี้พระจันทร์เข้ามาใกล้โลกจึงเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญก็เรียกว่าภัยธรรมชาติเกิดขึ้น นะครับในแอฟริกาจู่ๆก็มีหิมะตกลงมาในประเทศไทยจู่ๆก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินถล่ม นะครับทั้งประเทศเลยได้รับผลกระทบไปหมดซึ่งก่อนนั้นรัฐบาลบอกว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดน้ำท่วมซึ่งผมบอกว่าไม่เกิดสิแปลกสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะครับเป็นหลัก ทางหลักดาราศาสตร์หลักโหราศาสตร์นะครับแล้วก็หลักสถิติที่สามารถทำการพิสูจน์ได้เรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ถ้าเราศึกษาให้ดีเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเกิดปรากฏการณ์ซุปเปอร์มูลสองครั้งวิธีการแก้นะครับก็คือแก้ไขปัญหาด้วยการจัดระเบียบพื้นที่ราบสูงเพื่อไม่ให้ โคลนถล่มลงมาในพื้นราบ นะครับและที่สำคัญขุดลอกห้วยหนองคลองบึงน้ำแม่แม่น้ำท่อระบายน้ำขุดเตรียมพร้อม ปัญหาน้ำท่วมจากหนักจึงกลายเป็นเบานั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ